โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
เอ้า
โง่ รู้ปะมาลงทางไหนอะ กูรู้ว่ากูฉลาด นี่ไง
โอ้โห
ไอ้โง่เอ้ย อ้าวไอ้นี่ฆ่ากูอีก
ไหนไหน จบ โอ้โห ทำลายบ้านก็เลยอะนะ ไอ้เชี่ยนี่เก่งขาวะ หิวแล้วไว้
บอกไงอย่างโง่
ไว้มันมืดมากเลยทำไงดีวะ
เสือก มืดมากทำไง เสือกเหรอครับ
เสือก
เอาไหมกูมีของ กูให้เลยไม่ต้องตีกู
เอาไป
ไม่ไหวแล้ว อย่าตายเลย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ครั้งเดียวกูตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ย เวลมาแล้วกูอะ เฮ้ยมันตามกูออกมา
ที่บ้านใครไม่รู้กูขุดไว้ก่อน
เหมือนมันตามกูมา
มึงห้าวไหม
อยู่ข้างนอกก็
มึงห้าว
มันอยู่ไหนเนี่ย
เสือกอะไร
โอ้ย
ชีวิตกูอะเนาะ ไม่ต้องมีคนมาเสือก ชีวิตกู
ชั้นสองอะตอนเนี้ยกูอะ โอ้ skeleton ก็มาวะ
โอ้ขยันเสือกอย่างไรพวกนี้
โอ้ย โอ้โห creeper อีก
โอ้ย
มึงก็ไม่ต้องขึ้นเลยไป
เฮ้ยไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น เสียละลืมไปเลย อุ้ยกูรอด งงเอากูตาย ผีทะเลฆ่ากู
ทะเล Battle Royale
แบททันละเย้า ที่บ้านกูเข้าใจไหมเบน เว้ย เอาใหม่เอาใหม่
ไปไป
เห็นใช่ไหมข้างบนน่ะมีอะไร ไอ้เว้ยโอ้โห
กูไปไหนไม่ได้แล้วด้วยไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไปแล้ว โอ้โหกูตายเลย
ไม่กูจะตายไอ้เหี้ย
โอ้โห
กูจะตายไอ้สัส
บ้านแตก
อยู่ไหนวะเนี่ยเอาเอาเอาเลยเอาเหี้ยลวงตาย
แหลกจังวะ
ลวงตายไอ้สัส แล้วเกิดตรงไหนเนี่ย
กูจะเผามึง
เฮ้ยค่ะ
เบนกูฆ่าไอ้นี่ได้ ฆ่าได้ตัวนึง
ขายหมดเลย ไม่ดูในตารางดิเชี่ย
โอ้โห
ซอมบี้ฆ่าตาย โอ้โห คนแหลกเลยเชี่ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
บอสเชี่ยอะไรเต็มไปหมดเลย
กูปรับเป็นอมตะก่อนนี้อ่ะ
เอา
กูจะตาย
ไอ้เหี้ย
ตาย
โอ้
มองไม่เห็นเลย
โอ้
เต็มเลย
เกิดยังไงแล้วเนี่ย ตายแล้วตายไอ้เหี้ย มึงว่ากันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้
โอ้โห
โห
โอ้ย
โอ้ย
ตายเดียว
ตายอย่างเดียว
5 4 3 2 1โอ้ รอดจากตรงนี้ไปได้ก็พออะไรเงี้ย รอดยังไงอะเนี่ย โอ้ย ชาวบ้านอีกแล้ว ว้า เรเวนเจอร์ค่ะ
โอ้โห
ไม่ได้เคเตอร์ โอ้ย
โอ้ย ทั่วบ้านเลย
โอ้ย
โอ้ยทั่วบ้านเลย
กูจะออกมาจากบ้านยังไงเนี่ย เออกูจะออกไปยังไงอ๋อ
เฮ้ยไม่กูรอด
อ้าวแล้วกูอยู่ตรงไหนอะ
ตาย ดำปิดเลย
ไปตรงไหนเดียว
ไปถึงไหนก็เจอแต่วาเดน
หนีไปตรงไหนได้เนี่ยกูว่า
โอ้โหอะไรกัน
เอ้ยกูจะตายอีกแล้วไอ้เหี้ยมันเต็มไปหมดเลย
นั่งยองนั่งยอง
หนึ่งยอคงจะรอดละ
เฮ้ยรอด
ว้า
กูได้ยองรอดเฉยเลย
แล้วกูเห็นตัวมึงด้วยไอ้เหี้ย
รีบวิ่งดีครับรีบวิ่งดีครับ โอ้โห
ไปหาออกมาจากบ้านนรกนี่ที ออกมาจากบ้านนรกนี่ กูกดอะไรไม่ได้เลยไว้ กดอะไรไม่ได้เลย
โคตรแรงเลย
กูกดอะไรไม่ได้เลยเชี่ย
โอ้
ไว้กูกดอะไรไม่ได้เลย กดอะไรไม่ได้เลยเชี่ย
กูจะหาทางกลับไม่ได้ เอา
ไว้กูกดไม่ได้เชี่ย จบ เหมือนมึงเอามันหายไปให้หมดดิ กูกดไม่ได้ เออกดเลยล่ะ เอา ไปดูไปดูเครื่องดูเครื่อง ไปดูขยับเครื่องดิ อ๋ออมตะเลยเหรอ
ชีวิตแม่ง
ไอ้เหี้ย เอาบอกเป็นเอาชีวิตรอดทำไมเอ้า มันยังไม่ได้หนีเลย
ไม่ต้องหนี
โอ้ข้างล่างก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ดูได้ไหม
โอ้ยกูออกไปแล้วกูออกไปได้แล้ว
โอ้ โอ้
โอ้ข้างนอกก็มีเหี้ย
อ๋อ
ข้างนอกก็มี
โอ้ข้างบน
ไหนก็มีนอกก็มีอะไรนะล่วงไปไหนนะ ไม่ได้มันหลุมเหี้ยอะไรเนี่ย หลุมเหี้ย
เจ้าของก็
เขาวงกตไปแล้วไหนวะ
โอ้
กดอะไรไม่ได้เลย
ไม่รู้แล้วเนี่ยมันไปไหนแล้วเนี่ย
ทำไมกูลงมาข้างล่างไม่ได้แล้ววะ
ลางเต็มมาเลย
มันกดอะไรไม่ได้แล้ว
นะ
ไปวะ
โอ้
ไปดู
เอาสาย
กูกดไม่ได้
ร้อยมันโอ้ย กดไม่ได้ เอาได้แล้ว
ไอ้ มันแหลกชิบหาย มันแหลกของไอ้เหี้ยของเต็มเลยเนี่ย
มันแหลกวาดินเปล่า
แหลกของไอ้เหี้ยของเต็มเลย มึงวางทำไมอะไว้โอ้โห
โอ้โห
วาง iron golem ไปเหี้ย โอ้แล้วมันลงมาเรื่อยๆเลยอะไว้ แล้วกูกดยังไงอะซากศพกูยังนอนอยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
นะ
ศพกูยังนอนเลยแดงๆเนี่ยไอ้เหี้ย
กดได้อะ
กดออกก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย กดออกก็ไม่
มาเข้ามาเข้ามา
ออก
เอาเข้ามา
ออกเข้าใหม่เหี้ยอะไรแล้วออกเข้ามาก็แหลกดี
เครื่องอาจจะดีขึ้นก็ได้
หนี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 ก่อน หนีออกไปจากที่นั่นก่อนมึงอะ
โอ้ทั่วแมปเลย ทั่วแมปเลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเว้ย
โอ้ ข้างนอกก็มีโอ้ข้างนอกก็มีโอ้
ในก็มีนอกก็มี
เอาไปทั่วเลยวะ
กูกดไอ้ไว้กูกดไม่ได้ มึงดูดิกูกดไม่ได้เนี่ย
ไอ้ยศพมึงด้วยว่ะ เออ ไหนวะ
ลาวาทับไป เว้ยมึงร่วง เว้ยมึงร่วงไปตายเลยไหม เฮ้ยกูกดอะไรไม่ได้เลย
แทนที่จะยึดบ้านนี้กลับกลายเป็นของวาร์เดนแทน
เว้ยมึงกดรีแล้วใจเดียว
โอ้
มันมึงกดออกสิมึง
กดออก
โอ้โห
กดไม่ได้เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้ย
กดไม่ได้เลย กดไม่ได้
เฮ้ยกดออกกดออก กดออกไม่ได้
เองดู
จบแล้ว
จบแล้ว
กดเชียร์อะไรไม่ได้เลย
เจ้าของออก เป็นนะ
ยังอยู่ยังอยู่ เอาเครื่อง
กดออกเลย
ออกไงอะ
พัง
ออกไงศพมึงยังอยู่เลยไอ้ไว้ ศพ เราไม่ออกอ่ะ เออออกแล้วเอ้ยเย้รอดแล้ว
รอดแล้ว